ไอ้อุกกาบาตเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิด จากก้อนวัตถุ ที่ล่องลอยอยู่ในที่ว่างระหว่างดาวเคราะห์เมื่อมันตกผ่านบรรยากาศเข้ามาไหม้ ในบรรยากาศถ้าลงถึงพื้นโลกแล้ว มาอยู่บนโลกเราก็เรียกว่าก้อนอุกกาบาต
ที่สนใจเอาเรื่องเกี่ยวกับอุกกาบาตมาทำหนังเนี่ยก็เพราะว่า โดยทั่วไปเราเราจะคิดถึงอุกกาบาตในฐานะของก้อนหินธรรมดาที่ตกมาจากนอกโลกแล้วก็ตกลงมาในโลก เรื่องอุกกาบาตเนี่ยมันมันเริ่มต้นจากที่เหตุการณ์ฝนดาวตกที่เราเห็นกันหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ลูกนี้มันค่อนข้างใหญ่และมันมาจากดาวที่เคยมีชีวิตมาก่อน ในระหว่างที่มันตกลงเนี่ย มีผู้หญิงสองคนคลอดลูกอยู่สองข้างของจุดที่มันตก พร้อมๆกัน เพราะนั้นเด็กสองคนนี้ก็จะมีมีความสามารถเหนือมนุษย์ขึ้นมา คนหนึ่งเนี่ย มีทั้งความดีและความร้าย อีกคนหนึ่งเนี่ยมีความดีอยู่ สุดท้ายก็คือสิ่งที่จะบอกว่าจริงๆแล้วในโลกเนี่ยใครโหดร้ายกันแน่
ทำไมต้องฆ่า จะฆ่าให้หมดโลกเลยหรือไง
โลกนี้เหรอ ไอ้มนุษย์พวกนี้น่ะเหรอ วันหนึ่งมันก็ต้องเหมือนกับไอ้อุกกาบาตลูกนั่นแหละ ไม่มีใครเหลือสักคน แล้วก็ลอยไปตกที่อื่นทำไมไม่ช่วยให้มันถึงวันนั้นเร็วขึ้นล่ะ ตายเฮ้ย
ในบทหนังเรื่องนี้ตัวละครจะต้อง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 เล่นฉากแอคชั่นด้วย แล้วก็ต้องเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพด้วย ซึ่งในวงการเนี่ยผมก็มองเห็นว่าต๊อกเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทและมีความสามารถและสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่บอก ต๊อกเป็นคนแข็งแรงและเป็นคนที่ได้เรียนเรื่องการต่อสู้มาบ้าง ทั้งหมดนี่ก็คือดูตามความเหมาะสมตามบท
Character ในเรื่องนี้จะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเรียบๆนะครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล แต่จะมี สิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในตัวของเขาเนี่ยฮะก็คือมีพลังจิต
การเตรียมเตรียมงานหนังเรื่องนี้ผมต้องใช้เวลามากกว่าทุกเรื่อง จุดใหญ่ใจความที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นหนังที่ต้องใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเยอะ เพราะฉะนั้นทันทีที่บทเสร็จเนี่ยผมจำเป็นต้องส่งบทให้กับบริษัทที่เขาจะมารับทำทำ ซี จี ให้กับหนังเรื่องนี้
ในหนังเรื่องนี้ในอุกกาบาตเนี่ย ใน ซี จี ที่ได้คุยกับคุณอามาเนี่ยอารมณ์ของ ซี จี อารมณ์ของภาพเนี่ยยัง เน้นเป็นถึงเรื่องของความเหมือนจริง realistic อยู่
แล้วพูดคุยกันว่าแต่ละฉากแต่ละตอนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งทุกเรื่องเนี่ยผมไม่เคยต้องเสียเวลาตรงนี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องรอเขาให้เขาบอกวิธีมาว่าผมจะทำยังไงในในในแต่ละฉาก
การเอาตัว character เข้ามา react กับคนนะครับนะครับ เพราะว่า มันเราก็ต้องคือตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนและเตรียมงานว่าจะต้องถ่ายยังไงกันบ้างเนี่ยจนขั้นสุดท้าย เอามา character ที่เป็น ทรี ดี ที่สร้างในตัวคอมพิวเตอร์มา มาวางไว้กับคนเนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายอีกอย่าง
บางครั้งเนี่ยจะต้องเล่น โดยการที่เราต้อง เนรมิตนะฮะ เหล่าปีศาจขึ้นมาหรือบางครั้งก็จะเป็นแทนสายตาของนักแสดงอีกคนหนึ่งอันนี้ จะยากมากๆเลยเพราะเราจะไม่เห็นคนอีกคนหนึ่งจริงๆ ซึ่ง ก็ต้องมีการเหมือนสะกดสะกดจิตตัวเองบางครั้งนะฮะก็คือต้องมองไปแล้วเราต้องเชื่อว่าเป็นสิ่งนั้นจริงๆ บางทีเราก็จะเล่นอยู่คนเดียว หมุนตัว โดน ถีบกระเด็นออกไปคนเดียวคือค่อนข้างยากตรงที่ว่า จะไม่มีคนที่มา เหมือนกับอาการแสดงออกจริงๆฮะเราต้องแสดงให้เหมือนกับเราโดนกระแทกจริงๆแล้วบางครั้งก็ต้องใช้เวลาทั้งวันทีเดียวนะในการมาร์กจุดหนึ่งของของปีศาจตัวหนึ่งจุดหนึ่งของของนักแสดงตัวหนึ่งเนี่ยฮะก็ สมบุกสมบันครับ
Time Max ใช้เวลาในการทำสูงสุดก็คือประมาณตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงสิงหาก็ หกเดือน ห้าหกเดือนได้นะครับ เพราะหนังเรื่องอื่นเนี่ยบางทีมา สามสิบ วัน สี่สิบ วัน ก็เสร็จนะฮะ เรื่องนี้หมายถึงมีเวลาให้ทำตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงสิงหา แต่ที่ใช้เวลานานมากก็เพราะว่าเรื่องนี้มีทั้งหมด สี่ร้อย กว่าช็อตที่เป็น ซี จี
การที่ผมทำหนัง ซี จี เนี่ยนะฮะไม่ได้หมายความว่าผมต้องการเอา ซี จี เนี่ยเป็นจุดขายหรือจุดจุดดึงดูดใจสำหรับเรียกคนดูให้มาดูหนัง ซี จี จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของหนังเหมือนกับการประกอบเพลงเหมือนกับการตัดต่อเหมือนกับการถ่ายภาพเหมือนกับการให้แสงเท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นจุดขายจุดบอกเรื่องราวแต่สิ่งที่จะบอกคนดูก็คือเรื่องราวเนื้อหาในหนังเรื่องนี้
ในตอนแรกๆเนี่ยคุณอาก็คิดว่ามันมีผีดิบอ่ะมีผีดิบลุกขึ้นมา คุณอาไม่ได้ คาดหวังว่าเราจะต้องทำ ซี จี
ฉาก ต่อสู้ในตอนท้ายเรื่อง ซึ่งมีทั้งต่อสู้กับ ตัวผีตายซากซึ่งฝ่ายเทคนิคเนี่ยเขาทำขึ้นมา ซึ่งค่อนข้างเหมือนจริงมาก
ลักษณะ character ต่างๆที่คุณอาอยากได้เป็นยังไงนะครับ ก็ทางเราก็คือ research หา reference มาให้คุณอาได้ได้ได้ดูนะครับ ก็แล้วเป็นเลือกว่าตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหนประเภทไหน แล้วก็ออกแบบมาในกระดาษก่อน แล้วก็หลังจากนั้นคือผ่านจากแบบตรงนี้แล้วก็คือเราก็จะไปเริ่ม ในโปรแกรมที่ ทรี ดี โปรแกรมสามมิติทั้งหลายนะครับ
พวกทหารโบราณที่เป็นผีตายสร้างที่ผุดขึ้นมาจากดินเนี่ย เอ่อส่วนหนึ่งคือคือนักแสดงจะต้องแสดงบนอากาศเปล่าๆไม่มีตัวละคร อื่นมาลบด้วย ในขณะที่เอ่อไอตัวที่จะต้องวาดขึ้นมาเนี่ยต้องไปวาดในภายหลัง ความยากในการถ่ายก็คือว่าเราจะต้องกะเมื่อมีคิวต่อสู้แล้วเนี่ยเราจะต้องเอาคนที่ที่มาซ้อมกับนักแสดงเนี่ย ซ้อมจนแม่น ซึ่งค่อนข้างยากกับการที่จะจะกะภาพใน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 อากาศนะเราเราก็ต้องเสียเวลาเทคในเรื่องนี้เยอะแต่ว่าพอพอมัน ตัดต่อและมีการวาดเข้ามาร่วมแล้วเนี่ยเอ่อเราพอใจมันมากในฉากนี้